สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว น้องซันวงศธรพี่น้อง เป็นคู่น่าฮักหวานแหวว โอ้ย สุดฟินพี่น้อง เบิ่งยามใดก็มีความสุขยิ้มตามเพิ่นพี่น้อง จะแม่นเพิ่นเป็นตาฮักสวยหล่อ จิตใจดี นิสัยดี มารยาทดี หน้าตาดี สวยทั้งภายนอกภายใน โอ้ย พี่น้อง จะแม่นเพิ่นดีหลายพี่น้อง บอสแพรวพราวลาวก็โพสต์ตื่นเต้นแบบนี้พี่น้อง ปีนี้เขาดาวน์นครสวรรค์ว่าซั่นพี่น้อง 31 ธันวาคม 68 วัดราษฎร์บำรุง บ้านดอนธาตุ ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ พี่น้องจ้า รับเชิญพระเอกซันวงศธร ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ โอ้ พี่น้อง น่ารักที่สุดเลยอะ อันเขาดาวน์อยู่จังหวัดนครสวรรค์ น้องซันรับเชิญพี่น้อง น่าฮักคัก เฮงๆ ปังๆ นะคะ รวยๆ ค่ะพี่น้อง FC ก็มาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ว้าว ไปฉลองเขาดาวน์ส่งท้ายกันไหม อำลากันตรงนี้ล่ะ ฮ่าฮ่า ซั่นพี่น้อง ไปส่งเขาดาวน์ไปเลยจ้ะ ไปปีใหม่กันเลยพวกเรา <laughs> ของานเชียงใหม่ด้วยนะครับ แม่อยากไปแล้ว ว่าซั่นพี่น้อง คำฮอด น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง FC ก็ยินดีด้วยค่ะ พี่น้องขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ เราจะได้เจอกันตัวเป็นๆ แล้วใช่ไหมคะ รอคอยมานานแล้ว คิดอยู่เมื่อไหร่จะมานครสวรรค์เนาะ ดีใจมากเลยค่ะ พี่น้อง FC ทั้งนครสวรรค์ก็ดีใจ อันบอสแพรวพราวกับน้องซันวงศธรสิได้ไปนครสวรรค์ โอ้ ดีแท้ว่ะพี่น้อง จะได้ตัวเป็นๆ แล้ว ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ นำไปรอซื้อตั๋วจ้า แม่นพี่น้องจ้า รอซื้อตั๋วชมออนไลน์พี่น้อง เขาดาวน์นำกันพี่น้องจ้า นครสวรรค์บ้านเราเอง อยากเจอแม่แพรวจังเลย พี่น้องน่าฮักแต่พี่น้อง FC ก็รอเห็น ขอให้ปังๆ งานเข้ารัวๆ เงินเข้ารัวๆ นะคะ รวยๆ ค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ โอ้ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า ขอให้บอสแพรวพราว น้องซันวงศธร เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ ยังไม่หมดค่ะ มกราแม่เลยแม่ จองข้ามปีจริงๆ น่ารักที่สุดเลย โอ้ย มานครสวรรค์ด้วย อยากเจอจังเลยค่ะ พี่น้อง อยากเจอจังเลยค่ะ ไปเจอเพิ่นเด้อพี่น้องจ้า อยู่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ไปเที่ยวรอกันตั้งแต่ 24 ธันวาคม 68 กันเลยดีไหม ซั่นพี่น้อง ปังๆ จ้า บอสแพรวใส่ชุดนี้สวยมากค่ะ ใส่ชุดใดก็งามเบิดพี่น้อง แม่แพรวลาวหุ่นดี หน้าตาดี หุ่นดี นิสัยดี พูดจาดี หน้าตาดี ผิวดี โอ้ย สุดยอดมากพี่น้อง ยินดีด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปค่ะ เลิฟๆ นะคะ ซันแอนด์แพรว น่ารักที่สุดเลย ขอให้น้องแพรวน้องซันเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปค่ะ แม่นพี่น้องจ้า นครสวรรค์ของดีของเด็กอยู่นะ ปังๆ นะคะ แม่ขอให้ปังๆ นะคะลูก แม่นพี่น้องจ๋า ขอให้บอสแพรวพราว น้องซันวงศธร พร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย